Ai, eu com os braços no jogo. Olha para isto, os polhos.
Hã?
Os polhos. Oh, estas batatas são enormes. Eu gosto destas, sim. Esta. Mas não comem.
Acho que há uma sopa que a Teresa deixou, se calhar é que vou comer.
อ่าฮะ
Vou comer sopa.
อุปกรณ์ นี่เลย อืม ต้องเอาแกนในออกนะคะ เอาแกนในออก อันนี้ออก
Seja como
เนี่ย เอาอันนี้ออกนะคะ เฮ้ย ลื่นเด้อพี่น้อง มันลื่น อันนี้ก็คือไม่ใช่หน้าที่ของตุ๊กนะ แต่ว่าตุ๊กช่วยเพื่อนนะคะ ช่วยเพื่อนเพราะว่าเพื่อนงานเยอะ เรางานไม่เยอะ เราก็ช่วยเพื่อนไปค่ะ เอ่อ สับปะรดนี่ก็จะเอาไปทำอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ เอาไป เอ่อ เอาไปทำสับปะรดย่างนะคะ สับปะรดย่าง สับปะรดนี่มาจาก เอ่อ บราซิลนะคะ มาจากบราซิล ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตุ๊กจะปาดอันนี้เอาไว้ อันนี้ อันนี้ตุ๊กจะเอาไว้กินของตุ๊กนะ เพราะว่าเราก็ต้องกินอาหารด้วยนะคะ อืม เอาไว้กินของเรา โอเค อย่างนี้ก็ได้ หั่นเป็นชิ้นๆ ทำอย่างนี้ก็ได้เพื่อน เห็นไหม ทำยังไงก็ได้ให้เปลือกเขาออก แล้วก็เขาจะได้เอาไปย่างเดี๋ยวจะไป เออ ไม่ใช่เอาไปย่าง ไปใส่เตาอบเด้อจ้า มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆ นี่ก็ปอกแบบนี้เลยก็ได้ นี่เห็นไหม นี่คือการช่วยงานเพื่อนเด้อจ้า เอาไปเข้าเตาอบแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ก็เป็นอาหารของคนชราได้ดีมากๆ เนี่ย เครื่องมือ แกนนั้นเนี่ยเอาไปแกงก็อร่อยนะเพื่อนๆเนี่ยแกงก็อร่อยนะ แต่ที่นี่เขาไม่กินกันนะจ้า แกงก็อร่อยแต่เขาไม่กินกัน วันนี้เพื่อนสาวงานเยอะมากในครัว ก็ ในเมื่อเราทำงานเสร็จแล้วของเราเนาะ เราก็มาช่วยเพื่อน เราก็มากิน ช่วยด้วยเราก็กินด้วยอ่ะ โอเคนะคะ ตุ๊กจะทำคลิปสั้นแต่เพื่อนๆคลิปยาวไม่มีคนดูเนาะ อันนี้ก็ เราจะเอาไปใส่ใน แม่ครัวแม่ครัวเขาจะเอาไปใส่ใน ในเตาอบ แล้วก็จะได้เอ่อ ใครทำงานเสร็จแล้วก็มาช่วยงานเพื่อนๆ ช่วยๆกันเพื่อนๆ งานจะได้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะได้ทานอาหารกัน อาหารเย็นของเราก็ประมาณตอนตีสามตีสี่นะจ๊ะ ตีสามตีสี่ ก็คืออาหารเย็น นะคะ เอาเปลือกออกเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะให้ดูเนาะ ผลผลเสร็จเรียบร้อย วิธีการเสร็จเรียบร้อย ตุ๊กจะไม่ให้วิดีโอยาวไป อ๋อ มันจะต้องอะไร ได้เลย อันนี้ก็คือเนาะ สิ่งที่ได้ เดี๋ยวเราก็เอามาจัดเรียงสวยๆเนาะเพื่อนๆเนาะ จัดเรียงสวยๆเอ้ย จัดเรียงสวยๆ อันนี้ก็คือ เห็นไหม ขนเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ มาจากบราซิล เราก็ตัดเป็นห่วงๆอย่างนี้เนาะ นี่ไง แล้วเราก็จะเอามาจัด จัดให้เขาสวยงาม เอามือเดียวทำทำไม่ค่อยคล่องอะ โอเค เนี่ยมันก็จะสวยๆงามๆนะจัดๆไป โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิป ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวตุ๊กก็จะตัดต่อไปเนาะ ดูค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิป ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าไม่ชอบก็ กดมาว่าตุ๊กก็ได้จ้า บ๊ายบาย